ตอนนี้จุก็มาถึงร้าน ไม่ใช่ร้านคือสวนดอกไม้ เนี่ย เป็น แบบนี้เลยเป็นโรงเรือนหลายๆโรงเรือนแบบนี้เลย สี่ห้าโรงเรือนน่ะ เดี๋ยวจะแวะเข้าไปดูกันจ้ะ มาถึงละ สวัสดีทุกคน ตอนนี้จะอยู่ในโรงเรือนขายดอกไม้ ที่เคยบอกว่า จะเป็นร้านของเพื่อนป้าน่ะ วันนี้ก็พามาดูเยอะมาก จะมีโรงเรือนลักษณะแบบนี้ประมาณ สี่ห้า โรงเรือน เนี่ย เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในโรงเรือนดอกไม้แล้วเพื่อนๆ สวยเบอร์นี้เลย สวยมาก อือหือ โอ้ย ชื่นใจ ไม่อยากออกจากตรงนี้เลย <laughs> สวยมากมากอ่ะ อันนี้เป็นหนึ่งโรงเรือนนะ คือเขาจะมีประมาณแบบนี้ประมาณ สี่ห้า โรงเรือนอะ สีชมพู อ่า เดี๋ยวดูไป แบบเร็วๆเนาะ เพราะมันเยอะ <laughs> สีเหลืองม่วง สีชมพู ชอบสีอะไรกันมั่งเพื่อนๆ อันนี้ก็ ชมพู นี่ก็แดง ชอบมากเลยจุ ชอบฤดูนี้มากๆ แล้วก็ ชอบมาเดินดูดอกไม้อย่างเงี้ย สวยอ่ะ โอ้ยอันนี้สวยจังเลยอ่ะ ดูสิ หนาแน่นมากอ่ะ โอ้ย เลือกไม่ถูก พาดูแบบจุกๆเลยเนาะ ชอบสีอะไรกันมั่งอะเลือกไม่ถูกอะจุขอเดินดูไปก่อน ยังไม่เลือกกันตอนนี้ เยอะมาก ตรงโซนนั้นชมพูขาว จะเอาสีอะไรดีเลือกไม่ถูก เฮ้ยอันนี้น่ารักดีหลายสี ชอบชอบชอบ อ่าอันนี้ก็น่ารัก นี่ก็จะมาที่โรงเรือนที่สองเพื่อนๆ นี่โรงเรือนที่สอง ก็ยังเยอะแล้วก็หนาแน่นเหมือนเดิม อันนี้ขายไปบ้างแล้วนะเนี่ยลูกค้ามาทุกวัน ลูกค้ามาซื้อกันทุกวัน โอ้ยตรงนี้สวยจังเลยอ่ะ โอ้ย สีสดมาก โอ้ยดอกนี้แปลกมากอะทุกคน เนี่ย เหมือนลายเสือเลยเนาะ สวยมาก ตรงนี้จะเป็นสีชมพูอ่อน อืมดูม่วงนี้สิ สวยแปลกๆโรงเรือนนี้ว่างไปเยอะมากเลย แสดงว่าขายไปเยอะมากละโรงเรือนนี้ สวยดีเนาะแปลกๆดี เดี๋ยวเราก็จะทะลุไปโรงเรือนใหญ่ โรงเรือนใหญ่ตรงนู้นเลย ว้าว เป็นไงสวยงามอลังการมากเลย นี่ก็เป็นโรงเรือนแบบปลูกดอกไม้ขายโดยเฉพาะ ราคาก็ ก็โอเคนะ อย่างดอกเหล่านี้ อ่า เขาบอกว่าเนี่ย หนึ่งกระถางสามยูโร แต่ถ้าสี่ สี่กับประเดสี่กระถางสิบยูโร แล้วก็ที่แขวนแขวนนี้ น่าจะเท่าไหร่อ่ะ เออ น่าจะสักสิบกว่ายูโรอ่ะ ที่จำไม่ได้ เดี๋ยวจะดูราคา อุ้ยวันนี้แดดออกแล้ว ยิ่งสวยไปใหญ่เลยแดดออก ระรานตามากเลยอ่ะ อันนี้ดอก ชมพู ดูดอกสีส้มนี้ สวยมากอ่ะ ดูดอกสีส้ม โอ้ยสวยไม่ไหว โอ้ยสวยสวยสีแดง สีแดงบานเย็น จุใจมากๆเลยอ่ะ
Mi. Mi.
อืม
Vetelar konta eller med kör.
อ่ะจากโรงเรือนใหญ่ นี้นะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะ มาทะลุอีกโรงเรือนหนึ่ง นี่หนึ่งสองสามสี่อันนี้โรงเรือนที่สี่แล้วเนาะอ่านี้โรงเรือนที่สี่นะ อืม โรงเรือนนี้ก็จะมีดอกดาวเรือง ก็ ยังมีดอกไม้เป็นพุ่มๆเหมือนเดิม อืม เฮ้ย มีดอกดาวเรือง สีน่ารักน่ารัก สีส้ม น้ำตาลน้ำตาลเนาะ น้ำตาลส้มๆ นี่ก็จะมีผักด้วยนะเนี่ย นั่นก็เป็นเหมือนผักชีลาวเนาะ อ่า มีประเภทแตง นี่มีผัก อันนี้มีถั่ว ที่นี่เขาจะเรียกว่าเฮระเน่เนาะ เนี่ย นี่ดาวเรือง โอ้ยลมแรง <laughs> ลมพัด อืม สีชมพู กระถางใหญ่มาก อืม ตรงนี้น่าจะเป็นดอกบานชื่น แต่ยังไม่เห็นดอก แต่กำลังตุมๆอ่ะ ท่าทางจะดอกใหญ่มากทุกคน ดูดิ นี่ขนาดตุมๆนะ นี่ ดอกใหญ่มากล่ะ ดูท่าทางละ กำลังจะเริ่มตุมๆ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกผักอะ ผักต่างๆ แตงอะไรเหล่านี้น่าจะประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวพาทะลุออกไปดูข้างนอกมีอะไร พอเราทะลุออกมาตรงนี้ก็จะเป็น นี่เลยบรรยากาศโดยรอบ ดีมาก วันนี้ฟ้าใสแสงแดดอบอุ่น ทุ่งเขียวขจี นี่ เอามาทิ้งทำไมอ่ะ <laughs> จูดคงจะเอาดาวเรือง น่ารักน่ารักนี้ไปปลูกแซมดอกไม้ต้นใหญ่เนาะ สีน่ารักดี แล้วเวลาเราจะซื้อแล้วก็ให้มาเลือกกล่องตรงเนี้ย เลือกเอง แล้วก็เอาไปใส่ดอกไม้เองอะ่ะ จูก็เอากล่องประมาณนี้ เดี๋ยวจูมาเลือกดาวเรืองก่อน โรงเรือนนี้เป็นประเภทผักเพื่อนๆ ผัก เนี่ยผักชี แล้วก็สะระแหน่งามมาก สะระแหน่ อันนี้ก็สะระแหน่เหมือนกัน โอ้โห สะระแหน่เยอะมาก นี่ก็จะเป็นโรงเรือนที่ห้าทุกคน โรงเรือนนี้เล็กๆ ไม่ใหญ่มาก อันนี้เพิ่งจะรดน้ำไปพื้นแฉะนิดหน่อย ลุงแกกำลังสปริงเกอร์ข้างนอกอยู่ เป็นไงเป็นไง ชื่นใจไหมล่ะ พาชมแบบจุกๆเลยเนาะ <laughs> เยอะมาก สวนเนี้ยจะอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่
เดินถอยหลัง
จูก็ถ้ามีเวลานะก็จะแวะมาชมเรื่อย เพราะว่าชอบดอกไม้เนาะ
โอ้ยสวยจังเลย
ได้มาเห็นแบบนี้ก็แบบชื่นใจอ่ะ สำหรับคนที่ชอบดอกไม้อ่ะ ก็คงจะชื่นใจเหมือนกันเนาะ ไม่อยากชมคนเดียวอ่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนด้วย หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขเหมือนกันนะ ดอกไม้ล็อตแรกมาแล้วจ้า นี่ เพิ่งกลับมาจากร้านดอกไม้สดๆร้อนๆเลย ได้มาประมาณนี้ล็อตแรก หลากสีเลย <laughs> อันนี้ป้าแกเป็นคนเลือกแกบอกว่าดอกมันเยอะดีว่างั้น <laughs> ส่วนสามวันนี้จูเลือก นี่ล็อตแรกล็อตแรกเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมมาอีกทีหลัง ไปรอบสองเนี่ยจูจะได้มาประมาณนี้ อันนี้จูเอามาปลูกแซมกระถางใหญ่เฉยๆอย่างเช่นแบบอย่างเงี้ย กระถางใหญ่แบบนี้ใช่ไหม กะว่า เนี่ย ก็จะเอาดาวเรืองมาแซมเข้าไปนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้มันแยกได้เนาะ มันจะแยกเป็นต้นเล็กๆเล็กๆก็จะเอาอย่างเงี้ย มาปลูกแซมในกระถางใหญ่นิดนึงอะไรแบบเนี้ย นี่รอบสองก็จะได้มาน้อยนึงประมาณนี้แหละ เนี่ยเวลาที่ปลูกแซมไปแล้วก็จะประมาณเนี้ย มีดอกใหญ่แล้วก็มีดอก เล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมอืม เนี่ย มีสีมาแซม ประมาณนี้ หลังบ้านก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเอา ต้นเล็กต้นน้อยมาปลูกแซมแบบนี้ ส่วนนี้จะเป็นสตรอเบอรี่จุ ดู ออกดอกกำลังจะเป็นลูกแล้ว แต่ไม่ได้กินหรอก พอกำลังจะเริ่มแบบส้มๆ สีส้มๆ แดงๆ กระลอกมาขโมยหมดทุกปี ไม่เคยได้กินสตรอเบอรี่บ้านนี้ นี่แหละค่ะ ก็เป็นความชื่นใจเล็กๆน้อยๆของคนรักดอกไม้เนาะ ตื่นเช้ามาได้กาแฟแก้วหนึ่งก็เดินไปดื่มกาแฟกับดอกไม้ เลิกงานกลับมาก็มาชมนางอะไรประมาณนี้ ได้เห็นสีสันสดใสแบบนี้มันก็สดชื่นเนาะ